สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าของ สายล่าอุบากองในเรื่อง พญาจงอางยักษ์ ในย่านชนบทที่มีพื้นที่เป็นป่าเขาลำเนาไพรนั้น สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง ของการออกล่านั้นคืออสรพิษที่มีพิษร้ายแรง เหตุการณ์นี้พ่อของเซล่าได้เจอกับตนเอง พื้นที่นี้เป็นลำห้วย ที่อยู่ห่างจากสวนยางไปราวสามร้อยเมตร ร่องห้วยบริเวณนี้มีความชุ่มชื้นค่อนข้างมาก เนื่องจากเป็นห้วยที่มีขูนไม่ไกลมากนัก น้ำในลำห้วยนี้จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ไม่เคยแห้งขอด พื้นที่แถบนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าไป เนื่องจากป่าบริเวณนี้เป็นของชาวบ้านที่เคยมาทำกินบริเวณนี้ แล้วได้เสียชีวิตลง แล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้ ทำให้มีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปนั่นเอง น้อยคนนักที่จะเข้ามาในบริเวณนี้ พื้นที่นี้เลยมีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นเขียวขจีไปหมด บริเวณลำห้วยนั้นก็มีต้นกล้วยป่าขึ้นเต็มพื้นที่ไปหมด ในลำห้วยก็จะมีต้นสาอยู่ สองถึงสาม ต้น แต่ละต้นก็มีลำต้นขนาดใหญ่ ต้นสาก็คือต้นที่เราเอาเปลือกมันมาทำกระดาษสานั่นแหละครับ มันจะมีผล และผลของมันนั้นเมื่อสุกแล้วก็จะเป็นสีแดง รสชาติหวานจับใจทีเดียว เป็นที่ชื่นชอบของกระรอกเป็นอย่างมาก และมันก็จะสุกในฤดูฝนนี่แหละครับ พ่อเองก็เข้าไปดูกระรอกว่า มีร่องรอยมากินผลของสาหรือเปล่า ก็เลยไปนั่งซุ่มดูกระรอก สักพักหนึ่งก็เริ่มมีกระรอกมากิน พ่อก็เลยใช้ปืนแก๊ปของตัวเอง ยิงกระรอกไปหนึ่งนัด เสียงกระรอกหล่นดังตุ๊บ ท่านก็เลยวางปืนแก๊ปของท่านไว้ตรงซุ้ม แล้วก็เดินไปเก็บกระรอก แต่เมื่อไปถึงจุดที่กระรอกตกนั้น มันมีแต่รอยเลือดเต็มไปหมด แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ และเมื่อเดินไปอีกนิดก็ต้องหยุดกึก รีบถอยออกมา เมื่อเห็นจงอางเลื้อยมาไม่ห่างมากนัก ขนาดลำตัวของมันนั้นใหญ่มากๆ ท่านเองบอกว่าเกิดมาก็ไม่เคยเจอตัวที่มันใหญ่ขนาดนี้เลย ท่านก็เลยค่อยๆถอยมาให้ห่างจากมัน กลับมาที่อาวุธปืนแล้วก็รีบบรรจุกระสุน เตรียมที่จะกลับออกไป เนื่องจากไม่อยากที่จะยุ่งกับมันนั่นเอง แต่พอตัวท่านนั้นขยับออกมา มันกลับชูคอแถมขู่ฟ่อๆ แต่ปรากฏว่าที่มันชูคอโผล่พ้นต้นหญ้าขึ้นมานั้น ไม่ได้มีตัวเดียว มันมีถึงสองตัว ชูคอและมันก็หันมาทางพ่อ พ่อเลยคิดว่าคงจะเป็นเจ้าสองตัวนี่แหละที่ขโมยกระรอกของพ่อไป ซึ่งดูแล้วมันน่าจะเป็นคู่กัน พอพ่อบรรจุกระสุนเสร็จ ก็เลยเดินออกมาจากพื้นที่ แต่ปรากฏว่ามีงูตัวหนึ่งมันก็เลื้อยมาทางด้านหลัง มาทางเดียวกับที่พ่อจะกลับ พ่อเองก็นึกกลัวว่ามันจะเข้าโจมตีหรือเปล่า เนื่องจากพอพ่อหยุดมันก็หยุดแล้วก็ชูคอ พ่อเลยตัดสินใจ ยิงไปที่ต้นคอของมัน เสียงปืนดังสนั่นป่า ทำให้ตัวที่สองที่มีขนาดใหญ่กว่ามากนั้น หันหลังกลับ แล้วรีบวิ่งหนีย้อนขึ้นไปทางขุนห้วย ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่มากๆของตัวที่มันวิ่งหนีไปนั้น พ่อบอกว่า จังหวะที่มันเลื้อยหนีไปนั้น เสียงดังโครมครามเลยทีเดียว ความยาวของมันนั้น ท่านบอกว่ายาวมากๆเลยทีเดียว หันมาทางตัวที่พ่อยิง ขนาดยิงในระยะไม่ถึง สิบห้า เมตร นัดแรกก็ยังเอามันไม่อยู่ ดีที่พ่อนั้นนำลูกโดดมาด้วย และใส่ลูกโดดแล้วก็ยิงไปตรงต้นคอของมัน จนทำให้คอมันนั้นพับ แล้วมันก็หัวซุกลงตรงกอหญ้า พ่อเลยตัดสินใจบรรจุกระสุนแล้วก็ขยับเข้าไปใกล้ๆ ยิงบริเวณหัวของมันในระยะประชิดอีกนัดหนึ่ง หลังจากนั้นพ่อก็ใช้มีดตัดหัวของมันแล้วนำไปฝัง แล้วใช้เถาวัลย์นั้นมัดบริเวณลำคอของมันแล้วก็ลากออกมา ท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะยกมันขึ้นได้เนื่องจากว่าตัวมันใหญ่และก็มีน้ำหนักมากนั่นเอง เมื่อลากมาถึงบริเวณที่นา ก็ได้นำมันมาชำแหละแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ แจกจ่ายให้ญาติพี่น้องเอาไปทำกินถึงห้าครอบครัว และท่านก็ได้ยังนำไปย่างจนแห้ง แล้วส่งมาให้สายล่าสามท่อน อีกตัวหนึ่งนั้นซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้มาก พ่อบอกว่ามันก็ไม่ได้ไปไหนไกล ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนี้ แล้วไม่รู้ว่าเป็นมันหรือเปล่า ที่ไปกัดควายของชาวบ้านตายไปถึงสองตัว ผ่านไปสองเดือนมีพรานท่านหนึ่งมาเลี้ยงวัวบริเวณนี้ ก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่า ท่านก็เลยเข้าไปดู สิ่งที่ท่านเห็นนั้นก็คือจงอางยักษ์ ลำตัวของมันนั้นมีขนาดใหญ่มากๆ มันกำลังชูคอสูงประมาณเอว ทำท่าที่จะจู่โจมสุนัขของพรานท่านนี้ แต่พอท่านเดินเข้าไป มันกลับชูคอขึ้นสูงท่วมหัวของท่านเลยทีเดียว พรานท่านนี้เลยต้องรีบถอยห่างออกจากมัน ทำให้ระยะยิงนั้นค่อนข้างไกล และบริเวณนั้นก็มีต้นไม้เล็กขึ้นเต็มไปหมด เมื่อท่านยิงไปนัดแรก มันเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรเลย ท่านเลยรีบบรรจุกระสุนและก็ยิงเป็นนัดที่สอง ลูกปลายของปืนแก๊ปเหมือนจะไม่ระคายผิวของมันเลย ท่านบอกว่าตัวของมันสีดำมะเมื่อม เกล็ดของมันนั้นขนาดใหญ่เท่ากับหัวแม่มือเลยทีเดียว ยิงไปสองนัดแล้วมันก็ยังชูคอนิ่งๆ ดวงตาของมันนั้นปูดโปนจ้องมาทางพรานท่านนี้ แล้วก็แลบลิ้นแปลบๆ พรานท่านนี้ไม่รอช้ารีบลั่นไกไปอีกหนึ่งนัด มันก็ยังนิ่งๆไม่ไหวติงเลยแถมมันยังจะเลื้อยเข้ามาหาพรานท่านนี้อีก ท่านก็เลยถอยพลางบรรจุกระสุนพลาง ดีที่มีสุนัขของพรานท่านนี้มาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของมันบ้าง ท่านก็เลยสามารถที่จะบรรจุกระสุนและก็ยิงเป็นนัดที่สี่ ท่านบอกว่าบริเวณที่ท่านยิงนั้นก็คือบริเวณลำคอและก็หัวของมัน แต่ยิงไปเหมือนมันไม่รู้สึกอะไรเลย นัดที่ห้าท่านเลยใช้ลูกโดดยิง ปรากฏว่าเมื่อโดนยิงนัดที่ห้าเข้าไป ตัวของมันนั้นสะบัดไปนิดนึง แล้วมันก็พุ่งมาทางพรานท่านนี้อย่างรวดเร็ว ขนาดยิงโดนไปถึงห้านัด มันยังมีเรี่ยวแรงมหาศาล มันรีบพุ่งมาทางพรานท่านนี้ที่ยืนอยู่ ท่านเองก็รีบวิ่งหนี แต่ก็ไม่ได้ทิ้งอาวุธปืนของตนเอง ถือมันไปด้วยและก็วิ่งไปด้วยนั่นแหละ โชคดีที่มีสุนัขไปด้วยนั่นเอง เมื่อมันเลื้อยมาจนจะถึงพรานท่านนี้ สุนัขของพรานท่านนี้ก็งับตรงหางของมันจนทำให้มันหยุด และก็หันหลังกลับไป เตรียมที่จะไปโจมตีสุนัขของพรานท่านนี้ ท่านเลยได้จังหวะบรรจุกระสุนเป็นนัดที่หก แล้วก็ใส่ลูกโดดเข้าไป แล้วเมื่อได้จังหวะท่านก็ลั่นไกอีกหนึ่งนัด เมื่อโดนนัดที่หกเข้าไป มันก็ดิ้นเร่าๆ แล้วก็รีบเลื้อยขึ้นบนต้นไม้ ซึ่งมีเถาวัลย์ปกคลุมเต็มไปหมด พรานท่านนี้ท่านก็เลยเข้าไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็มองหา มองว่าหัวของมันอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่เจอ เนื่องจากเถาวัลย์บริเวณนั้นหนาแน่นมาก ท่านก็เลยตัดสินใจยิงตรงลำตัวของมัน ยิงไปอีกสองนัดก็ไม่เป็นผล โชคดีมีพรานท่านหนึ่งผ่านมาในบริเวณนั้น และได้ยินเสียงปืนของพรานท่านนี้ก็เลยเข้าไปสมทบ พรานทั้งสองนั้นเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ช่วยกันระดมยิงจงอางยักษ์ตัวนี้ ซึ่งทั้งสองคนยิงรวมกันไปถึงสิบสี่นัด จึงทำให้มันนั้นหยุดเคลื่อนไหวแล้วก็เริ่มร่วงจากต้นไม้ ท่านก็เลยนำมันไปชำแหละ แล้วก็แบ่งกับเพื่อนบ้านที่สนิทกัน แบ่งกันให้ไปทำกินกันถึงสิบห้าครอบครัวเลยทีเดียว ขนาดความยาวของมันท่านบอกว่า ท่านลองเอามาเทียบกับเหล็กเส้นที่ท่านซื้อมา ขนาดความยาวของมันนั้นเท่ากันพอดี ก็แสดงว่ามันน่าจะยาวประมาณสิบเมตรนั่นแหละครับ บริเวณหัวของมันนั้นมีโหนกขึ้นมา ท่านก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นพญางูจงอางนั่นเอง ส่วนขนาดที่พ่อของสายล่ายิงได้นั้น ที่ท่านบอกว่าน่าจะเป็นคู่กับเจ้าตัวนี้นั่นแหละ เมื่อท่านส่งมาให้สายล่าก็นำมาต้ม ตอนแรกที่ดูนั้นท่านได้ย่างมาจนแห้ง ก็ดูไม่สมกับที่พ่อเล่าให้ฟังว่ามันตัวใหญ่มาก แต่พอผมเองเอามาต้ม ปรากฏว่ามันก็ใหญ่ขึ้น หนังของมันนั้นไม่ได้เปื่อยยุ่ย ขนาดต้มไปถึงสองชั่วโมง หนังของมันนั้นยังกรุบกรอบอยู่เลย สามท่อนที่พ่อส่งมาให้นั้น ก็กินได้เป็นอาทิตย์เลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอสรพิษที่มีพิษร้ายแรง ที่สายล่าเองนั้นส่วนตัวแล้วทั้งกลัวและเกลียดสัตว์ที่มีพิษชนิดนี้มากๆ เนื่องจากมันชอบทำให้เราตกใจ ตอนที่มันเลื้อยเสียงของมันก็ดังซู่ ซู่จนหน้าขนลุก จังหวะที่มันชูคอขึ้นมานั้น เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะโจมตีเราหรือเปล่า ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นก็ได้บอกไว้ว่าในยามที่เราออกล่านั้นควรจะมีว่าน สองถึงสาม ชนิดติดตัวไปด้วย ซึ่งสายล่าเองก็ไม่รู้หรอกครับ ว่ามันเป็นว่านที่ชื่อว่าอะไร พ่อก็ได้ให้ไว้ ซึ่งก็มีอยู่ สองสาม ชนิดที่มัดรวมกัน เวลาออกล่าก็จะเอาไปด้วยประจำ ติดอยู่ในกระเป๋านั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งท่านก็ได้บอกว่าให้นำมะนาวไปด้วยครับ ซึ่งพ่อของสายล่านั้นบอกว่า หากเรานำมะนาวไปด้วยนั้น มันก็จะไม่โจมตีเราก่อน หรือมันจะไม่กัดเราก่อนนั่นเองครับ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายล่าท่านไหน ที่ออกล่าก็อย่าลืมพกมะนาวติดตัวหรือติดกระเป๋าไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของจงอางยักษ์ อสรพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้หากสายล่าพูดผิดพลาดไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ และขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องสายล่าอุบากองไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ